สวัสดีครับทุกคนผมคือป๋าหลาด วันนี้เราอยู่กับ Ni no Kuni กันนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโหมดใหม่นะครับ คือลานประลอง Imagine นะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ขีด3ขีดและเลือกสนามรบ จากนั้นเลือกลานประลอง Imagine นะครับ ในตัวของลานประลอง Imagine นะครับ เราจะสามารถจัดทีมได้สูงสุด 5 ตัวนะครับ โดยเข้าไปที่เมนูจัดทีม ในการจัดทีมจะสามารถเลือกได้ทั้งเป็นที่เป็นทีมบุกนะครับ และทีมป้องกันนะ ในทีมบุกก็คือทีมที่เราจะเอาไปโจมตีทีมป้องกันของ ผู้เล่นคนอื่นนั่นเอง ส่วนทีมป้องกันก็คือเราจะตั้งรับผู้เล่นคนอื่นนะ เดี๋ยวถอดออกก่อน จะเห็นว่าในตอนนี้ ผมไม่มีทีมตั้งรับนะ ผมก็เลือกลงไปเลย จากนั้นจะเห็นว่าตำแหน่งยังไม่อยู่ในตำแหน่งที่ผมต้องการนะ ผมอยากให้วัวมาอยู่ข้างหน้า ผมก็ทำการ คลิกวัวแล้วก็ลากมาเลยนะ สับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ทีนี้ไม้ผมอยากให้มาเป็นแนวหน้าก็ทำเหมือนเดิม ทีนี้ในโหมดนี้เราจะทำการซ่อน Imagine ได้นะครับ โดยคลิกที่ซ่อน Imagine นี้นะ จากนั้นเลือกเลยว่าเราจะซ่อนใครเอาไว้นะ ผมจะซ่อนเป็นซีริลและก็สกูลนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ทำการกดทีมสำเร็จนะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนเดิมที่ผมเคยเซตเอาไว้ปุ่มสำเร็จเลยไม่เกิดขึ้น มาดูในส่วนของทีมบุกนะ ทีมบุกก็จัดเหมือนเดิมจะสามารถเปลี่ยนใช้ Imagine คนละตัวกับที่ใช้ในเป็นทีมป้องกันได้นะ และสามารถจัดทีมได้ถึง 5 ทีมนะ โดยคลิกที่ตรงนี้และเลือก ทีมที่ 2 คือถ้าในอนาคตเรามี Imagine เยอะๆ อยากจัดเป็นทีมที่แตกต่าง เช่นทีมธาตุต่างๆ อะไรแบบนี้นะ สามารถจัดตรงนี้ได้เลย คราวนี้มาดูทีมของผมนะ มีพลังต่อสู้อยู่ที่ 103,340 นะ เราสามารถดูประวัติการต่อสู้ของทีมเราที่ผ่านมาได้นะว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยที่คลิกที่อันแรกนี่นะ มันจะบอกว่าเราอยู่ระดับไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่โก 3 นะ และตรงนี้จะมีประวัติการต่อสู้ ซึ่งตรงนี้ที่เขียนว่าป้องกันนั่นคือผมทำการป้องกันทีมที่คนอื่นเขามาโจมตีนั่นเอง และตรงนี้เขียนว่าโจมตีนั่นคือผมไปโจมตีผู้เล่นคนอื่นนะ จะเห็นว่าค่าพลังต่อสู้เยอะกว่าไม่ได้หมายความว่าจะ ชนะเสมอไปนะนี่จะเห็นว่า2คนล่าสุดที่มาโจมตีผมมีพลังต่อสู้เยอะกว่าผมทั้ง2คนเลย แต่ผมก็สามารถป้องกันและเอาชนะได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองชมรีเพย์นะ ผมขอเลือกคนนี้นะ เนี่ยซึ่งจะเห็นว่าพี่ประวานผมทำการใช้ท่าลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ไว้ ก่อนจะ พ่ายแพ้ไป จากนั้นผมก็จะมีนี่ตัวเดอะแบกผมสกูล จะทำการโจมตีคู่ต่อสู้1ทีและฮิลอิมาเจนที่มีเลือดน้อยที่สุด1ทีนะนี่ ก็ทำการโจมตีไปฮิลไปนะจะสามารถยื้อการต่อสู้เอาไว้ได้นะอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วจะยื้อไหวหรือเปล่ามาดูกัน ขนาดเหลือ2ตัวเนี่ยผมก็ยังยื้อจนสามารถเอาชนะมาได้นะทุกคน เนี่ยซึ่งพอมาดูทีมผมที่ด้านซ้ายนะ ตัวนี้คือ The Back ของทีมเลย ใน skill ที่ใช้จะใช้ skill ที่เป็นสำหรับต่อสู้เท่านั้นนะ นี่ ตัวอย่าง skill ของสกูลฮิล จะทำการโจมตีและฟื้นฟู HP ของ Imagine พวกพ้องที่เหลือน้อยที่สุด ตอนนี้ผมทำการ ปลุกไปอยู่ที่ 2 นะ ก็เลยฮิลอยู่ที่ 2.6% นะ และอีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้อัพเลเวลนะ ผมแค่ทำการปลุกเฉยๆ ที่ผมใส่ลงมาในทีม เพราะท่านี้นั่นเอง จะสร้าง damage และลดพลังโจมตีของเป้าหมายนะ โดยของผมอยู่ที่ 9.75% เวลา 5 วินาที เนี่ยครับ ทีนี้ในโหมดนี้เมื่อทำการต่อสู้จะใช้บัตรนี้ในการต่อสู้นะ เมื่อเราเป็นฝ่ายโจมตี โดยบัตรนี้จะเก็บไว้ได้ทั้งหมด 5 ใบนะ จะ cooldown ทั้งหมด 4 ชั่วโมง แล้วเพิ่มให้เรา 1 ใบ ซึ่งทำให้วันหนึ่งเราสามารถเล่นได้ประมาณ 10-11 ครั้ง บัตรนี้จะไม่รีเต็ม 5 ในตอนบ่ายโมงนะทุกคนนะ ทีนี้ในการต่อสู้ผมเจอคนนี้ที่พลังสูงกว่า ผมไม่อยากจะสู้เขาผมกลัวผมแพ้นะ ก็สามารถกดเปลี่ยนคู่ต่อสู้ตรงนี้ได้นะ จะเลือกได้ว่าจะสู้กับใคร นี่จะเห็นว่าเขาซ่อนคนนี้เขาซ่อนไว้2ตัวนะ มาดูกัน มีแต่ค่าพลังต่อสู้สูงกว่าผมทั้งนั้นเลย เอาลองคนนี้ดูไหมเผื่อว่าเราอาจจะชนะ ลองดูละกัน ดูว่า โอ้ยเหลือน้อยกว่า 5-4 แบบนี้น่าจะแพ้แน่เลย เรียกได้ว่ายื้อไม่ไหวนะทุกคนนะ รอบนี้ก็พ่ายแพ้ไป เป็นไปได้ พยายามเลือกนะ ที่เรามีพลังต่อสู้มากกว่าเขา เห็นว่าแม้เราจะแพ้เราก็ได้รับรางวัลนะทุกคน ถ้าเกิดว่าในกระดานที่เหลือ ยังไม่ไหวนะ พลังเยอะกว่าเราทั้งหมดสามารถกด refresh ฟรีตรงนี้ได้นะ กดเลย cooldown ของ refresh ฟรีจะ cooldown ทั้งหมด 15 นาทีนะ ถ้ารีบก็สามารถใช้เพชรฟ้าในการรีได้ ดูสิ มีคนนี้ที่มากกว่าผมนิดนึง อาจจะพอไหว เลือกเลย สามารถกดคูณ 2 เพื่อเร่งความเร็วได้ หรือกดตรงนี้เพื่อจบได้เลยนะ คนนี้ผมก็ชนะเขานะ ชนะก็ได้รางวัลเท่ากันนะทุกคนตรงนี้นะ และเราจะได้คะแนนระดับที่เพิ่มมากขึ้น ก่อนหน้านี้ที่แพ้คะแนนระดับก็ลดลงนะ คราวนี้มาดูของรางวัล อันแรกจะเกี่ยวกับแอสเทอไรต์นะทุกคน คนที่สามารถได้รับแอสเทอไรต์จะต้องอยู่ในระดับสูงสุด 10% นะ ต่ำกว่านั้นจะได้เพียงแค่ทอง และจบซีซั่นก็เช่นกันนะ จะรับได้ที่สูงสุด 10% ซึ่งแอสเทอไรต์เราสามารถนำไปแลกเป็นเหรียญแอสเทอไรต์และนำไปขายเพื่อเป็นเงินได้นะทุกคน ทีนี้รางวัลลีก มาดูรางวัล เนี่ยเขาจะบอกว่ารางวัลการเล่นในแต่ละรอบก็จะได้ 2 อันนี้ ส่วนเมื่อจบซีซั่นก็จะได้ตามลำดับนะ ลีกที่สูงก็จะได้เยอะกว่า ซึ่งจิตใจแข่งขันนี่สีแดงและเศษดวงดาวกาแล็กซี่อิมาเจนนี้จำเป็นมากที่เราจะนำไปอัพค่าพลังตัวละครของเรานะ ส่วนรางวัลรายสัปดาห์ เราสามารถดูได้ว่าในการจบแต่ละสัปดาห์เราจะได้รางวัลเท่าไหร่นะ ผมอยู่ระดับโกนะโก3เนี่ยถ้าจบรายสัปดาห์ถ้าผมอยู่ระดับนี้ผมก็จะได้สีเขียว150และสีแดง90นั่นเอง ทีนี้รางวัลนี้นำไปทำอะไร เมื่อเราเข้าที่พัฒนาและดวงดาวแห่งจิตใจ เขาทำการเพิ่มจิตใจแข่งขันตรงนี้มานะ ตรงนี้จะเพิ่มค่า status ให้กับเรา โดยอันแรกเพิ่มเยอะมากเพิ่มพลังป้องกันไป350นะ และเราสามารถ ไล่อัพไปทีละอันได้เลยจะไปทางไหนก็ได้ อย่างอันนี้ผมอัพได้ละ ก็จะเพิ่มเลือดทั้งหมด 489 ใช้ทองในการอัพและแร่แดงตรงนี้นะ ซึ่งหลังๆผมคิดว่าน่าจะเหมือนอันแรกก็แหละที่ใช้จะมีดาวหางมาให้ใช้ในการอัพด้วย ก็เป็นไปได้ก็อยากให้เพื่อนๆมาเล่นโหมดนี้กันทุกคนนะครับ เล่นกันทุกวัน เพื่อนำแร่เหล่านี้มาอัพค่าพลังตัวละครของเรา หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ